บ้านยกสูงครับอันนี้ลูกค้า ต่อเสาขึ้นมาเองครับ เดี๋ยวพาชมครับ นี่ เครนที่ใช้ยกก็ สามสิบห้าตันนะครับ ตรงนี้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านคู่ ที่ว่าถ่ายให้ดูแล้วนะครับ นี่ด้านหลังนะครับไอ้นี่ด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวพาชมนะ รอบๆนะครับ นี่ ช่างจะหล่อ อันนี้เจ้าของบ้านเขาหล่อมาเองครับ หล่อขึ้นเขา ใส่เข็มนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วเหล็กเพจที่ผม นั่นมาเขาเชื่อมติดกับ เหล็กเพจเสาปูนนะครับ นี่ทางเดินตรงกลางยังไม่ใส่นะครับ ตัวเฟิงก็